สวัสดีพี่น้อง ผู้ติดตาม ลาวประตูชัย เมื่อเช้านี้เนาะผ่านไปแล้ว ปล่อยต่อแล้วเด้อพี่น้องเด้อลาวประตูชัยกับเขาได้สามรูดพี่น้อง รูดที่สี่นี่พี่น้องคือสิบ่รูดดอก เป็นตัวสำรองเจ็ดนี่ประชาชนลาวนี่ เขาสามรูดพี่น้อง ลาวประตูชัยเขาสามรูด ดาวโจน เขาสองรูดบนราง เอาก่อนสิวันนี้ก็เบิ่งวันที่25เนาะพี่น้องเนาะ วันที่24มื้อนี้ผ่านไปแล้วมื้ออื่นเบิ่งมื้ออื่นของมื้ออื่น เอาก่อนเบิ่งของมื้ออื่นก็เบิ่งของมื้อนี้ไปก่อนที่ผ่านมาเนาะพี่น้องเนาะ ดาวโจนสตาร์ วันที่24มื้อนี้ล่ะพี่น้องจับคู่ที่ออกมาแล้วผ่านมาแล้ว ตั้งเมื่อคืนนี่51 45 35 35 50วิ่ง51กลมเด่น51ล่อง50กลมวิ่งลูดเขาเทิงหาเทิงหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ35เขาตัวจออีกเป็น53ผ่าน ลาวประตูชัย38 02 30 80วิ่ง38กลมเด่น38ล่อง80เขาวิ่งลูด3พี่น้องได้23กระพาน สันติภาพ สันติภาพ จับคู่72 73 14 19วิ่ง72ก็เล่น72ล่อง19 3ตัวกะ972 719เขาสองรูดพี่น้องเล่าสันติภาพ เขา23กับ เขา23กับ02 2ตัวเดียวได้ทั้งบนทั้งล่างพี่น้อง ประชาชนลาว45 05 94 67วิ่ง45กบเล่น45ร่อง67 3ตัวกะ745 467เขาหลุดเก็ตพี่น้องเขาหลุดตัวสำรองเก็ต คือ67 แม่นว่าล่ะพี่น้อง ประชาชนลาว17พี่น้อง17ลาวเอกตา จับคู่05 38 24 45วิ่ง05กบเด่น05ร่อง45 3ตัว505 545รุดพี่น้อง เอาบัดนี้มาเบิ่ง วันที่25มื้ออื่นนะพี่น้องเด้อ เขามาเบิ่งเขามาลุ้นกัน เอาไปรวยกันพี่น้องรวยไล่วันกันเด้อพี่น้องเนาะ รวยสุมือได้คู่มือเขาคู่มือ มือว่าบ่นั่นก็ได้3อยู่เนาะพี่น้องเนาะ เขา3อยู่ดอก3หลุด4หลุดอยู่ จอนำ ดาวโจรสตาร์ จับคู่86 86 01 01 04 01 04 45 45วิ่ง วิ่ง 86 86วิ่ง3ตัว586 586 845 845 3ตัว586วิ่ง8วิ่ง6กลมเด่นเน้นเจาะรูด86ร่องเจาะรูด45กาเส้นใหญ่ยังบ่มีพี่น้องเอ้ยร้านค้ายังบ่เอามา อดเอาเบิ่งเส้นน้อยๆไปก่อนเนาะ ลาวประตูชัย ลาวประตูชัย ตูชัยจับคู่ 59 มันเขียนบ่งามเด้อหนังสือนี่ สิงามขัดปานใดก็ขัดบ่ได้ 45 45 12 17 วิ่ง วิ่ง 59 สามตัว 759 59 517 สามตัว 517 759 วิ่ง 5 วิ่ง 9 กลมเด่นเน้นเจาะรูด 59 รองเจาะรูด 17 ปากนี่สงสัยสิหมดแล้ว ปากกาเปลี่ยนใหม่ ลาวประตูชัย ลาวสันติภาพ สันติภาพ จับคู่ 83 83 67 67 67 67 67 34 34 94 94 วิ่ง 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 83 กลมเด่น วิ่ง 83 สามตัวก่อน เอ้ย มากลมเด่นอยู่ สามตัว 683 83 83 867 867 สามตัว 867 683 วิ่ง 8 วิ่ง 3 กลมเด่นเน้นเจาะรูด 83 รอง 67 รองอยู่ที่นี่เด้อพี่น้องเด้อ รอง 67 เจาะรูด ประชาชนลาว จับคู่ 45 45 90 90 ไปบ่ได้ ซ้ำ 45 90 04 04 89 วิ่ง วิ่ง 45 สามตัว 545 504 504 วิ่ง 504 545 สามตัววิ่ง 54 กลมเด่นเน้นเจาะรูด 45 รองเจาะรูด 04 ลาวเอ็กต้า ลาวเอ็กต้า ต้าจับคู่ 23 45 04 04 34 วิ่ง วิ่ง โอ้ เขียนผิดเลยพี่น้องไปเขียนบอใหม่ๆเลยจังไร2นะ วิ่ง 2 3 3ตัว 3 2 3 3 2 3 2 3 4 2 3 4 2 3 4 3 2 3วิ่ง2 3กลมเด่นเน้นจอรูด2 3รองจอรูด3 4โอ้คุณ ตาขุนพารวยแล้วพี่น้องม่วงเล็บไว้เลย ตาขุน ขุน พารวย เอาแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อไผเข้ามาแล้ว ปล่อยต่อแล้วปล่อยต่อแล้วลาประตูใช่มือนี้ปล่อยไว้ ทุกมื้อที่4 โมง 5 โมงจังได้ปล่อยพี่น้องมื้อนี้ปล่อย2 โมงก็ปล่อยละ ดาวโจนสตาร์พี่น้องวันที่25 ธันวา 2566ดาวโจนสตาร์ จับคู่มา86 01 04 45วิ่ง86กลมเด่น86ร่อง45 3ตัว845 586ลาประตูชัย59 45 12 17วิ่ง59กลมเด่น59ร่อง17 3ตัว759 517สันติภาพ83 67 34 94 วิ่ง 83 กลมเด่น 83 ร่อง 67 สามตัว 683 867 ประชาชนลาว 45 90 04 89 วิ่ง 45 กลมเด่น 45 ร่อง 04 สามตัว 545 504 ลาวเอ็กต้า 23 45 04 34 วิ่ง 23 กลมเด่น 23 ร่อง 34 สองตัว 232 323 234 เอาพี่น้องแคปหน้าจอเด้อ ไผเข้ามาแล้ว เอาไปรวยกัน รวยรายวันกันพี่น้องเนาะ เอาไปรวยไปร่ำไปรวยกัน ผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นำแน่เด้อ เบิ่งโฆษณาให้นำแน่ ให้กำลังใจปู่แน่ พอได้ค่าสมุดปากกาพี่น้อง เดี๋ยวนี้พอได้ค่าสมุดปากกา ผมได้เขียนให้พี่น้องเบิ่ง ได้เขียนให้พี่น้องลุ้นเนาะพี่น้องเนาะ ให้พี่น้องเอฟซีสุขุสุขคน ร่ำรวยร่ำรวยกันเด้อ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วรวยรายวันกัน อย่าเจ็บอย่าจนกัน พ้อกันใหม่พุ้นละ สุดต่อไปพี่น้อง สวัสดี